ทุกคนผมเพิ่งได้ power bank ตัวใหม่จาก Orsen by Eloop มาครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E48 ครับ แบตขนาด 10,000มิลลิแอมแปร์มีมาทั้งหมด 3 สีครับ แต่สีในมือของผมที่ถืออยู่ตอนนี้เขาชื่อว่าพัทยาบีชมาเป็นสี two-tone หวานๆ แบบนี้เลยครับ พอร์ตชาร์จมาเป็นแบบ 1 Type C ครับ สามารถจ่ายไฟเข้าออกได้สูงสุด 20 วัตต์ เป็นพอร์ตชาร์จเร็วแบบ PD ครับ และอีก 1 พอร์ต USB นะครับ จ่ายไฟออกได้สูงสุด 18 วัตต์ เป็น Quick Charge 3.0 นะ มาพร้อมกับจอดิจิตอล LED ที่แสดงผล status แบตเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยครับ น้ำหนักของเขาก็เบาๆนะครับ 174 กรัมเท่านั้น เราจะชาร์จผ่าน Type C หรือ USB A ก็ได้นะครับ หรือจะชาร์จพร้อมกันทั้ง 2 พอร์ตก็ได้เหมือนกัน ขณะชาร์จเราก็มาดูเปอร์เซ็นต์ผ่านจอแบบนี้ได้เลยครับ ไฟ status ชาร์จเร็วขึ้นแล้วด้วยเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการจะหยุดการชาร์จนะครับ กดปุ่ม 2 ที่นะครับเพื่อหยุดการชาร์จครับ แบตรุ่นนี้ 10,000มิลลิแอมแปร์ชาร์จแบต 3,000 ได้ประมาณ 2 รอบนะครับ มีข้อมูลทางเทคนิคแล้วก็ผ่านมาตรฐานมอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเลขเขาอาจจะเล็กนิดนึงนะ สีสันสวยงาม รูปแบบทรงเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบาพกง่าย ใครอยากจับจองน้องไปเป็นเจ้าของผมแปะพิกัดตะกร้าเหลืองหน้าคลิปนะครับ